ดอกเตอร์จิตญานุธิพรรณ พัฒนธรรมวรินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใต้สวรรค์ดงหว้าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสาม ทำงานด้วยปณิธานที่ว่า เมื่อเป็นข้าของแผ่นดิน ทำงานที่ไหนก็คือการทำงานเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินไทย จึงทุ่มเทได้เต็มที่ ทั้งแรงกาย แรงใจ แรงสติปัญญา รายงานนวัตกรรมการบริหารตาม ว พี เอ เรื่องการพัฒนารูปแบบการบริหารการเปลี่ยนแปลงในยุค Disruption สวรรค์โมเดล ผลสำเร็จ หก ด้าน หนึ่ง ด้านบริหารวิชาการและผู้นำทางวิชาการ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ เกิดผลลัพธ์ดังนี้คือ หนึ่ง มีการวิเคราะห์ สวอต ขององค์กร และ Growth Mindset ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สอง ประชุมผู้ปกครอง แลกเปลี่ยนแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สาม ได้แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ จัดทำ พี เอ พัฒนางาน ห้า มีแผนจัดการเรียนรู้ตามจุดเน้นสถานศึกษา ไทย จีน อังกฤษ ตัวชี้วัดที่สอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ผลลัพธ์คือ หนึ่ง ปรับหลักสูตรปฐมวัย ประถมศึกษาตามจุดเน้นตัวชี้วัดที่หนึ่ง ภาษาไทย จีน อังกฤษ สาม มีคำสั่งให้พัฒนาภาษาอังกฤษ โฟนิก ภาษาจีน การอ่านออกเขียนได้ สี่ คำสั่งพัฒนาครูสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ ซี พี แอล ซี ห้า มีคำสั่งปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรภาษาจีน ภาษาอังกฤษ หก จัดทำหลักสูตรภาษาจีน Chinese Program Curriculum เจ็ด ประชุมครูจัดทำหลักสูตร ความสำเร็จด้านที่หนึ่ง ตามรูปแบบการบริหารการเปลี่ยนแปลงในยุค Disruption สวรรค์โมเดล เมื่อเปิดออนไซต์ นักเรียนมาเรียนเต็มเวลาทุกวัน ใช้ระบบดูแลด้วยรัก เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety โรงเรียนคุ้มครองเด็ก โรงเรียนวิถีพุทธ ครูมีวิจัยในชั้นเรียน ซี เอ อาร์ หนึ่งถึงสี่ และจิตวิทยาความเป็นครู ให้สมกับที่โรงเรียน คือขุมพลังปัญญาของชุมชนไทย ตัวชี้วัดที่สาม สาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอนเกิดผลลัพธ์คือ หนึ่ง ประชุมกับอาจารย์มหาวิทยาลัยขอนแก่น และอาจารย์ชาวต่างชาติ สอง จัดกิจกรรมภาษาจีน ห้าฐาน และการเปิดโลกวัฒนธรรมจีน สาม จัดการเรียนรู้กับชาวต่างชาติให้กับนักเรียน และกิจกรรมพบปะนักเรียนหน้าเสาธง สี่ มีการเรียนการสอนภาษาจีน อังกฤษในห้องเรียน ห้า วิเคราะห์ผู้เรียน ซี เอ อาร์ หนึ่ง หก มีการเยี่ยมบ้านให้ใบงานเด็กที่บ้าน เจ็ด มีแผนการจัดการเรียนรู้ของครูแต่ละท่าน ซี เอ อาร์ สอง แปด มีภาพการใช้สื่อการเรียนการสอนของคุณครูทุกท่าน เก้า มีกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ การฟังธรรมที่วัด นั่งสมาธิหน้าเสาธง สิบ มีกิจกรรมเรียนรู้บนวิถีปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สวนผักและสวนสมุนไพร เด็กๆรดน้ำดอกไม้ต้นไม้หน้าห้องสวรรค์ หน้ารั้วโรงเรียน หน้าอาคารอนุบาล มี สิบเอ็ด มีการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต อาร์ ที เอ็น ที ของนักเรียน ตัวชี้วัดที่สี่ คือ สี่ การส่งเสริมสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้เกิดผลลัพธ์ คือ หนึ่ง ได้ทำหนังสือขอความอนุเคราะห์สื่อโฟนิกภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และนำสื่อมาใช้กับนักเรียน ได้ดมทรัพยากรสื่อสิ่งพิมพ์ จากบริษัทอักษร Education จำกัด ได้รับสื่อ STEM Education หนังสือนิทาน ภาพตัดปะจากบริษัทอักษรเจริญทัศน์จำกัด และบอร์ดเกมจากมูลนิธิคุ้มครองเด็กสพท ตัวชี้วัดที่ห้า คือ ห้า การนิเทศกำกับติดตามเกิดผลลัพธ์คือ จัดทำคำสั่งประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เยี่ยมห้องเรียน กิจกรรมประเมินครูผู้ช่วย ศึกษานิเทศเยี่ยมห้องเรียนห้องสอบ ตัวชี้วัดที่หก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีทั้งหมด สาม ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การจัดการสถานศึกษา คำสั่งเปิดเรียนออนไซต์และประกาศแนวทางปฏิบัติของโรงเรียนในช่วงมาตรการโควิด สอง กิจกรรมการเรียนการสอนช่วงไม่ได้ออนไซต์ นักเรียนแต่งกายชุดธรรมดามาเรียนที่โรงเรียน สาม การลงเวลาปฏิบัติราชการ สถิติ เวร เดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ กิจกรรมยืนรับนักเรียนหน้าเสาธง ห้า ได้รับอาหารกลางวันมีคุณภาพครบทุกวันตามระเบียบ หก การจัดกิจกรรมอบรมนักเรียนหน้าเสาธง มีการสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากร เจ็ด จัดทำจดหมายข่าวทุกเดือนตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงมีนาคม การพัฒนารูปแบบการบริหารการเปลี่ยนแปลงในยุค Disruption สวรรค์โมเดล เป็นการ Disrupt และพัฒนาใน ห้า ด้าน ภายใต้กรอบโมเดลสวรรค์ ตัวชี้วัดที่สอง การบริหารกิจการผู้เรียน เกิดผลลัพธ์คือ หนึ่ง การจัดทำคำสั่งแต่งตั้งกรรมการสภานักเรียน สอง งานอบรมจราจรอาสา และระเบียบแถวร่วมกับสภ.หนองหาน และชุมชน สาม การจัดกิจกรรมส่งเสริมโรงเรียนวิถีพุทธ สี่ การจัดกิจกรรมฟังธรรมวันมาฆบูชา ห้า กิจกรรมสร้างวินัย ตัวชี้วัดที่สาม คือระบบดูแลนักเรียน เกิดผลลัพธ์คือ มีการเยี่ยมบ้านครบทุกคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดมอบทุนเสมอภาคกองทุนกสศนักเรียนยากจน มีกิจกรรมแจกเสื้อผ้าให้กับนักเรียนหน้าเสาธง การติดตามดูแลนักเรียนออกกลางคันได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กำจัดจุดเสี่ยงสะสางที่เก่าที่เก็บของเก่า สาม ด้านการพัฒนาอาคารสถานที่ โรงเรียนนั้นถือเป็นความภาคภูมิใจ ความคาดหวัง ขุมพลังปัญญาของชุมชน ดังนั้นความยากของการเล่าเรียนในทักษะวิชาความรู้ว่าสำคัญแล้ว การจัดบรรยากาศให้เอื้อเกิดความสะดวก สะอาด ปลอดภัยในโรงเรียนก็ยิ่งสำคัญกว่า สี่ ด้านการบริหารจัดการทั่วไปของสถานศึกษาชุมชนและเครือข่าย ห้า ด้านการพัฒนาตนเองของผู้บริหารสถานศึกษา มีการเข้าอบรมสัมมนาต่างๆ ทั้งออนไลน์และออนไซต์ในช่วง หก เดือน รวม สิบ รายการจำนวน แปดสิบแปด ชั่วโมง ด้านที่ หก งานสนองนโยบาย หนึ่ง ระดับกระทรวงศึกษาธิการ เกิดผลลัพธ์คือ การพัฒนาภาษาที่สาม ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ สื่อโฟนิก ฉีดวัคซีนครู ผู้อำนวยการ นักเรียน ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมจิตอาสาตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา สอง นโยบายระดับสพฐ เกิดผลลัพธ์คือ สร้างความเสมอภาคทางการศึกษากองทุนกสศ เป็นโรงเรียนในโครงการ เอ็ม โอ อี Safety ไม่มีนักเรียนออกกลางคัน เป็นโรงเรียนคุ้มครองเด็กสพฐ สาม นโยบายระดับเขต เกิดผลลัพธ์คือ หนึ่ง ร่วมประชุมจันนี้ที่อุดรสาม ผ่าน Google Meet สอง ได้รับเชิญให้ออกรายการจันนี้ที่อุดรสาม ด้านโรงเรียนนำร่องด้านภาษาต่างประเทศ ร่วมกับชาวต่างชาติในวันจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม ผู้บริหารมีนวัตกรรมโมเดลการบริหาร สวรรค์โมเดล ส่วนที่สี่ ผลงานรางวัลที่ได้รับ ผลงานระดับประเทศในรอบ หก เดือนได้แก่ รับโล่รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประเทศในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกาศเกียรติคุณรับโล่รางวัลอาสาของแผ่นดินระดับยอดเยี่ยม วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด็กดีวิสตาโรงเรียนวิถีพุทธ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนูน้อยรักษาศีลห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลผู้บริหารดีของแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะครูได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลงานระดับเขตพื้นที่ได้แก่ รางวัลนวัตกรรมผู้บริหารระดับทอง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า